โค่นต้นยางพาราทิ้ง หันมาปลูกส้มโอ 3 สายพันธุ์ ที่สวนส้มโอหมู่ที่ 7 ตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังนะคะ บนเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ เป็นสวนของนายสากล นิ่มนวล อายุ 59 ปีนะคะ ได้ตัดสินใจโค่นต้นยางพาราทิ้ง หลังราคายางตกต่ำ เลยหันมาปลูกส้มโอพันธุ์ดีไว้นะคะจำนวน 3 สายพันธุ์ รวมกันกว่า 60 ต้นนะคะ คือพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง ขาวทองดี และทับทิมสยาม ใช้เวลาปลูกประมาณ 6 ปีนะคะ ส้มโอก็เริ่มให้ผลผลิตปีละ 2 รุ่น รุ่นแรกคือช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมนะคะ และรุ่นที่ 2 ระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม โดยทราบว่าในปีนี้นะคะ ส้มโอให้ผลผลิตเป็นปีที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งได้เก็บขายเป็นลูกนะคะ ลูกละ 30-60 บาท ส่วนลูกค้าเป็นคนในชุมชนและละแวกใกล้เคียง ที่แวะเวียนมาอุดหนุนจนแทบไม่พอขายเลยนะคะ เนื่องจากเป็นส้มโอที่ปลอดภัยจากการใช้สารเคมี และได้รับเครื่องหมาย GAP ในปี 2567 ส่วนรสชาติหวานนำนะคะ และจะมีการเก็บขายกันทุกวันนะคะ วันละ 40-50 ลูก สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทต่อวัน ขายหมดทุกวันเลยนะคะ มีการแจกและแถมไปบ้างสำหรับคนแก่ คนพิการ และคนท้องนะคะ และสำหรับส้มโอในรุ่นที่ 2 นี้นะคะ คาดว่าจะให้ผลผลิตไม่ต่ำกว่า 4-5 ตันเลยนะคะ โดยมีการเสียบยอดเพื่อให้ส้มโอมีอายุยืนและทนทานแข็งแรงสำหรับส้มโอนี้นะคะ ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ นิยมซื้อไปไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลต่างๆ ซึ่งทำให้ส้มโอนะคะ ขายได้ราคาดีตลอดทั้งปี และเป็นรายแรกที่ปลูกส้มโอในตำบลเขากอบ อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 0613566057 นะคะ
พี่อ้วน
ต้องมีความอดทน
ลงเฟซก็ได้
ก่อนนี้ก็เป็นยางพารานะครับ แต่พอดียางราคามันก็ตกต่ำ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นผลไม้ เลยเอาส้มโอมาปลูก แล้วก็ ประมาณพื้นที่ที่ล้มยางพาราตอนแรกก็มันทำพื้นที่ทั้งหมดมัน6-7 ไร่แล้วก็ล้มไปประมาณสักไร่กว่าๆทดลองดูก่อน รู้สึกว่าน่าจะได้ผล เลยก็เอาทั้งหมด เป็นส่วนแบ่งอีกแปลงหนึ่งก็เป็นทุเรียนไปนะทำขาวทองดีขาวสายน้ำผึ้งแล้วก็ทับทิมสยาม นะครับตรงตามสายพันธุ์
แต่ละปีนี่จะได้ผลผลิตประมาณกี่ตันคะ
มันก็เริ่มเป็นปีต่อปีปีที่แล้วมันก็ประมาณสักตันกว่าๆมาเริ่ม แต่ปีนี้รู้สึกว่าน่าจะเยอะ น่าจะได้สัก 4-5 ตันได้มั้ง
ราคาขายยังไงคะ
น่าจะได้ ผมถ้าขายเป็นกิโลจริงๆแล้วขายกิโลละ30-40 บาท แต่ผมขายเป็นลูกมากกว่านะขายเป็นลูก 40 50 60อยู่ไซส์ประมาณโลกว่าๆตรงเนี้ย
ลูกค้าเป็นกลุ่มแถวไหนคะ
เป็นชาวบ้านแถวๆนี้แหละไม่ต้องไปไกลมีขายออนไลน์บ้างแล้วแต่ โอ้ให้
แล้วรุ่นที่สองนี่จะให้ผลผลิตอีกครั้งหนึ่งประมาณเดือนไหนคะ
รุ่นนี้น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกา หรือว่าธันวาช่วงนั้นแหละ
แล้วปีนี้รุ่นนี้ตั้งแต่ขายไปเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมมาถึงเนี่ยค่ะเฉลี่ยรายได้ประมาณวันละเท่าไหร่คะ
ที่ผ่านมาเนี่ย วันละพันกว่าแต่ตอนขายนะไม่ได้ทั้งปีตอนตั้งแต่เริ่มเก็บมาวันละพันกว่า
ถือว่ารายได้ดีกว่ายางไหมคะ
ก็น่าจะดีกว่านะถ้าเราดูพื้นที่นิดหนึ่งแล้วก็ขับรายได้ที่เราได้มา เรายังได้อีกต่อไปอีก6 เดือนไม่กี่เดือนแล้วเราจะได้อีกเนี่ย
ถือว่าส้มโอนี่เป็นพืชอายุยืนอยู่ได้หลายปีไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อายุยืน อดีตต้นที่เรามาเสียบยอดเองปลูกต้นกล้ากับพัน แล้วสายพันธุ์มาใส่ต้นจะยืนอายุยืนยาวกว่า
ลูกค้าที่ซื้อนี่ส่วนใหญ่ก็จะซื้อพันธุ์ไหนไปอะค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็น ขาวทองดี ขาวสายน้ำผึ้งพวกนี้
รสชาติยังไงคะ
มันอมเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
ก็คือแต่ละวันนี้เก็บมาก็หมด
ก็หมดไม่เคยเหลือไม่เคยเหลือ
ถ้าใครสนใจจะติดต่อได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็ตัวทำตัวดับเท่านั้นเองนะ เบอร์โทรศัพท์ก็ 061 356 6275